ดาวเหนือสำคัญกับนักเดินทางฉันใด เป้าหมายก็สำคัญกับชีวิตฉันนั้น ดาวเหนือมีความสำคัญกับกัปตันเรือและนักเดินทางในสมัยโบราณ ตอนที่ยังไม่มีเข็มทิศใช้กัน เพราะดาวเหนือจะอยู่ทางทิศเหนือเสมอไม่เหมือนกับดวงดาวอื่นๆที่เปลี่ยนกลุ่มดาวในแต่ละฤดู เพราะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ดังนั้นในการหาทิศเหนือของนักเดินเรือคือการหาดาวเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่มา ของ คลิป นี้ว่าดาวเหนือสำคัญกับนักเดินทางฉันใดเป้าหมายก็สำคัญกับชีวิตฉันนั้น เหตุใดดิฉันจึงกล่าวเช่นนั้น เพราะระหว่างเดินทาง ระหว่างเดินเรือเพื่อไม่ให้หลงทาง หากนักเดินเรือรู้ตำแหน่งของดาวเหนือเขาก็จะสามารถคาดคะเนทิศอื่นๆได้ และย่อมที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไม่ยากเย็น ดังนั้นสายตาของนักเดินเรือจึงมุ่งเป้าไปที่ดาวเหนือ ชีวิตเราก็เช่นกันค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ หากชีวิตเราไม่มีเป้าหมายชีวิตนั้นก็คงจะสุดแท้แต่ล่องลอยไปตามยถากรรม การเดินทางที่ไม่รู้ทิศเหนือหรือทิศใต้นั้น อาจจะไปถึงหรือไม่ถึงฝั่ง เราไม่อาจรู้ได้เลย ดังนั้นเป้าหมายสำคัญที่แน่นอน จึงเปรียบเสมือนดาวเหนือของชีวิตนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้ว่าเราอยากประสบความสำเร็จในลักษณะใด เราก็จะย่อมไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลย เหตุผลสำคัญที่สุดที่คนส่วนใหญ่ไม่ใช้ชีวิตให้เต็มกำลัง ไม่ใช่ว่าเพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่มีโชคขาดโอกาส หรืออะไรก็แล้วแต่ หากเป็นเพราะคนส่วนใหญ่นั้นไม่เคยได้ตั้งเป้าหมายและไม่มีความ ใฝ่ฝัน อีกต่างหาก คุณจะไม่ประสบความสำเร็จใดๆเลยจนกว่าคุณจะได้กำหนดทิศทาง ให้ชีวิตคุณเอง คุณจำเป็นจะต้องรู้ทิศทางไหนที่คุณกำลังจะเดินไป ทำไมคุณจึงจะไปทิศทางนั้น และระหว่างทางคุณต้องมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ระหว่างการเดินทาง การตั้งเป้าหมายและวางแผนชีวิต รวมไปถึงการวางแผนการเงินจึงเป็นรากฐานที่สำคัญ กับการไปสู่ความสำเร็จของคุณจริงๆค่ะ ดังนั้น สามารถปรึกษา Advisor ที่ปรึกษาทางการเงิน หรือการวางแผนการเกษียณ ผ่านตัวแทนเมืองไทยประกันชีวิต คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ